เรื่องกฎหมายชุดเศรษฐกิจดิจิทัลนี่นะครับผมคิดว่าความสำคัญของตัวกฎหมายเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงกันมากนะครับเพราะว่าก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่า ในฝั่งสื่อสารมวลชนเองก็มีผลนะครับ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการจัดสรรคลื่นความถี่เป็นอำนาจของกสทช.แต่ว่ากฎหมายชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันจะเปลี่ยน โครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกสทช.กับรัฐนะครับเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องเกี่ยวกับ เทคโนโลยีสารสนเทศจำนวนมากนะครับมีผลเกี่ยวกับเรื่องสิทธิในการสื่อสารนะครับมีผลในเรื่องของการจัดความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับปัจเจกนะครับปัจเจกที่จะใช้สิทธิ์ในการสื่อสารโดยเฉพาะทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สื่อ สารสนเทศต่างๆนี่นะครับ ผมคิดว่า ในแง่ภาพรวมเนี่ยกฎหมายทั้ง10ฉบับเนี่ย มีผลมหาศาลนะครับต่อสังคมไทย ทีนี้ กฎหมายนี้เนี่ยเพิ่งจะผ่านครม.เมื่อต้นปีนี้เองนะครับเมื่อปลายปีผ่านมา2ฉบับแล้วก็อีก8ฉบับเมื่อต้นปีนี้นะครับหลังจากที่ สังคมได้เห็นหน้าตาของกฎหมายก็มีเสียงสะท้อนมีข้อวิพากษ์วิจารณ์มีข้อเสนอแนะรวมทั้งมีเสียงขานรับออกมานะครับ ประเด็นก็คือว่าเสียงที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะออกไปในทางลบนะครับ เสียงที่ เห็นด้วยก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของเชิงหลักการนะครับ กรรมาธิการปฏิรูปสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็เลยมีการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์จุมพลบอกนะครับผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการชุดนี้แล้วก็ได้รับเกียรติได้รับความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มาช่วยกันระดมความคิดเห็นเราได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องภายนอกเนี่ยมาให้ข้อมูลด้วยนะครับเบื้องต้นก็คุยกันครับว่า โดยหลักการนะครับโดยหลักการของกฎหมายทั้งหมดนี้นะครับที่ออกมาเนี่ยก็เห็นว่า มีความสำคัญนะครับแล้วก็มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการรองรับนโยบายการบริหารประเทศที่จะมุ่งพัฒนา ให้ไปสู่ เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนะครับ แต่ว่าถ้าไปพิจารณาในรายละเอียดแล้วเนี่ยชุดกฎหมายดังกล่าวนี้เนี่ยจัดว่าเป็นชุดกฎหมายเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าก็ยัง โทนกฎหมายที่ออกมาเนี่ยจะออกไปในด้านของความมั่นคงซะมากกว่านะครับ ตัวที่จะมาพูดถึงเรื่องการส่งเสริมรากฐานที่จะไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนะครับตัวที่จะมาส่งเสริมในเรื่องของการที่จะไปสู่สังคมดิจิทัลนะครับ ตาม concept ของสังคมเสรีประชาธิปไตยเนี่ยตรงนี้เนี่ยยังอาจจะยังน้อยอยู่นะครับ โทนกฎหมายเนี่ยจะออกไปในทางของการเพิ่มอำนาจของรัฐ เพิ่มการควบคุมนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องระบบตลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องการขับเคลื่อนสังคมเศรษฐกิจและดิจิทัลโดยฝ่ายรัฐซะมากกว่านะครับ ครับอีกประการหนึ่งนะครับที่ คุยกันก็มองนะครับว่าโดยตัวกฎหมายเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ national security นะครับก็คือเรื่องความมั่นคงมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของ cyber security หรือว่า system security นะครับเรื่องที่จะทำยังไงจะให้ระบบเนี่ยมีความปลอดภัยทำยังไงจะให้ผู้ลงทุนหรือว่าภาคธุรกิจหรือว่าประชาชนเนี่ยมั่นใจได้ว่าระบบเนี่ยจะไม่ถูกแทรกแซงนะครับหรือว่าระบบจะไม่ถูก เข้ามา แทรกแซงหรือว่าเข้ามาที่จะทำให้ความลับของลูกค้าหรือความลับทางการค้าเนี่ยเสียหายไปนะครับ คือตัวกฎหมายเนี่ยไม่ได้พูดในเรื่องของ System Security หรือว่า Cyber Security มากนักนะครับแต่ว่าจะเป็นเน้นหนักในเรื่องของ National Security นะครับเรื่องที่ว่าถ้าหากว่ามีการทำผิดในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีอำนาจในการเข้าไปตรวจค้นเข้าไปดูนะครับหรือว่ามีอำนาจในการเข้าไปดักฟังหรือว่าตรวจพิจารณาเนื้อหาต่างๆนะครับจะออกไปในลักษณะนั้นซะมากกว่านะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ จากการศึกษานะครับพบว่าโครงสร้างของการจัดตั้งหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่นี้นะครับ ก็ถือว่ามีการ reorganize ใหม่นะครับกระทรวง ICT ก็จะหายไปเปลี่ยนมาเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับแล้วก็จะเกิดหน่วยงาน ขึ้นมาจำนวนมากนะครับซึ่งเท่าที่ดูนะครับก็คือว่า จะมีการยกเว้นความรับผิดทางแพ่งและอาญาของหน่วยงานและก็พนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเอาไว้อย่างกว้างขวาง นะครับ ขณะที่มีการออกแบบให้องค์กรเนี่ยมีสภาพเป็นนิติบุคคลเพื่อความคล่องตัวในการทำงานแต่ว่าก็ให้สิทธิพิเศษนะครับเปิดโอกาสให้ใช้งบประมาณของรัฐ ได้แล้วก็ไม่ต้องนำเงิน ส่วนที่เหลือคืนเป็นรายได้แผ่นดินนะครับ ผู้บริหารตลอดจนเจ้าหน้าที่ได้รับเอกสิทธิ์ในเรื่องของการงดเว้นโทษ ตามกฎหมายนะครับ ก็คือว่าถือว่าเป็นนิติบุคคลไม่ได้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะครับ ครับนอกจากนั้นก็จะมีประเด็นที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะในแวดวงของสื่อเองเนี่ยคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกสทช.ถ้าเราจำกันได้นะครับ เรื่องกสทช.เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปสื่อที่สำคัญนะครับ มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญปี 2540 แล้วก็บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญปี 2550 นะครับ ที่กำหนดไว้ว่าคลื่นความถี่เป็นทรัพยากรของชาติเพื่อประโยชน์สาธารณะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่ององค์กรกำกับดูแล องค์กรกำกับดูแลที่เกิดขึ้นมาเป็นกสทช.ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายที่รองรับก็คือพรบกสทช.นะครับในปี 2553 นะครับ เกิดเป็นกสทช.ขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลเรื่องของการจัดสรรคลื่นความถี่ทั้งหมดนะครับ ขอย้ำว่าทั้งหมด การจัดสรรคลื่นความถี่ทั้งหมด แล้วก็การกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคม และกิจการกระจายเสียงกิจการวิทยุโทรทัศน์นะครับ แต่ว่าตาม โครงสร้าง ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่กฎหมายใหม่นี้ออกมานะครับ ตัวของกสทช.เองเนี่ยก็จะถูกนำไปเชื่อมโยงนะครับกับคณะกรรมการดิจิทัล คณะกรรมการดิจิทัลแห่งชาตินี่นะครับ ตามร่างกฎหมายแรกที่ออกมาเนี่ยปรากฏว่ามี player คือมี CAT กับมี TOT เป็นกรรมการอยู่ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็มองกันว่า มันเป็นเรื่องที่อาจจะดูไม่เป็นไปตามหลักการสากล ไม่เป็นไปตามหลักการที่ควรจะเป็นก็คือว่า ผู้กำหนดนโยบายเป็นผู้เล่น นะครับ เป็นผู้เล่นด้วย เป็นผู้กำหนดนโยบายด้วย ในขณะที่ทางสากลเนี่ยเราเห็นว่าผู้กำหนดนโยบายหรือ policy maker นะครับ regulator แล้วก็ คนที่จะเป็นผู้เล่นเนี่ยควรจะแยกกันให้ชัดเจนนะครับ ถ้าให้นักบอลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ยกธง ออฟไซด์หรือว่ามีสิทธิ์ที่จะเป่านกหวีดแจกใบเหลืองใบแดงนะครับ ผู้เล่นที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้าม หรือว่าผู้แข่งขันรายอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ ตามโครงสร้างเนี่ยกสทช.ก็จะต้อง ทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายของคณะกรรมการดิจิทัลแห่งชาตินี้ด้วยนะครับ เดิมน่าจะต้องสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล แต่ว่าของใหม่เนี่ยก็คือจะต้องสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วย และก็นโยบายของคณะกรรมการดิจิทัลด้วยนะครับ การจัดสรรคลื่นความถี่ก็จะสามารถจัดสรรคลื่นความถี่ ในความเข้าใจของผมนะครับก็คือว่าจะเป็นคลื่นความถี่ในส่วนที่คณะกรรมการดิจิทัลแห่งชาติเนี่ยได้กัน บางส่วนออกไปแล้วนะครับคณะกรรมการดิจิทัลแห่งชาติอาจจะเห็นว่ามีคลื่นความถี่บางส่วนที่สำคัญสำหรับความมั่นคงมีคลื่นความถี่บางส่วนที่สำคัญของชาติที่คณะกรรมการดิจิทัลเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะดำเนินการ ไปสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนะครับก็กันบางส่วนออกไปดังนั้นกสทช.เนี่ย จะ พิจารณาคลื่นความถี่ในส่วนที่เหลือจากการกันออกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจของผมนะครับซึ่งก็แปลว่าเดิม concept ที่บอกว่าคลื่นความถี่เป็นทรัพยากรของชาติเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยคลื่นความถี่บางส่วนเนี่ย อาจจะถูกกันออกไปก่อนนะครับทีนี้ถ้ากันออกไปแล้วคณะกรรมการดิจิทัลนะครับหรือว่ารัฐที่เข้ามาดูแลตรงนี้เนี่ยถ้า ดำเนินการเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์แห่งรัฐ ก็คงไม่มีปัญหา นะครับประเด็นในเรื่องของกสทช.อีกประเด็นหนึ่งที่มีความห่วงใยกันก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับกองทุนนะครับ ตามกฎหมายเดิมเนี่ยกองทุน วิจัยและพัฒนาสื่อนะครับ จุดประสงค์ก็คงเป็นเรื่องของการเข้าถึงนะครับการเข้าถึง ให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึง สื่อเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารทั้งหลายนี้รวมทั้งเพื่อที่จะพัฒนาสื่อไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือโทรทัศน์นะครับให้ มีความ ปลอดภัยมีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ กองทุนนี้เนี่ยโดยหลักการก็คือเก็บจากโทรคมเก็บจาก broadcasting แล้วก็ไปสู่การพัฒนาโทรคมและก็ broadcasting ตามกฎหมายใหม่10ฉบับที่ออกมาในตอนต้นนี้ก็คือว่า ตัวกองทุนเนี่ยจะเป็นกองทุนใหม่นะครับกองทุนใหม่เพื่อ กองทุนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับกองทุนก็จะไปส่งเสริมเรื่องให้ประเทศไทยเนี่ย มีความเข้มแข็งในเรื่องนี้ส่งเสริมผู้ประกอบการส่งเสริมในเรื่องการพัฒนานะครับซึ่งก็จะเป็นคนละ concept กันนะครับเป็นคนละ concept กันก็มีคนตั้งคำถามว่าเอากองทุนไปเอาภารกิจของกสทช.เดิมไปด้วยหรือไม่นะครับก็มีการตั้งคำถามกัน อย่างไรก็ตามทราบว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้รับฟังเสียงสะท้อนแล้วก็ได้รับฟังข้อเสนอแนะต่างๆพอสมควรประเด็นนี้ก็รับฟังแล้วก็มีการไปปรับแก้นะครับในร่างใหม่ที่มีการรับฟังความเห็นเป็นการ เป็นวงในนะครับเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องกองทุนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเดิมที่กำหนดว่าให้เป็นกองทุน ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็เปลี่ยนใหม่ว่า กองทุน กองทุนวิจัยและพัฒนาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่แต่ว่ากองทุน ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็จะขอแบ่งเงิน 25% นะครับจากการประมูลวิทยุโทรทัศน์จากการประมูลโทรคมแล้วก็จากการดำเนินงานของกสทช.นี้นะครับ เอามาเจียดหรือว่าแบ่งมาให้กับทางกองทุนนี้ในการขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ดังนั้นความกังวลตอนแรกที่เกรงว่าเมื่อเอากองทุนไปแล้วเนี่ยเรื่องที่จะพัฒนาวงการสื่อวงการโทรคมนาคมจะหายไปเนี่ยตอนนี้ก็มีการรับฟังไปเบื้องต้นแต่เราก็ยังไม่เห็นว่าร่างกฎหมายสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีประเด็นนะครับ เรื่องของการที่เราจะไปสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนี้นะครับก็ จากการที่ทางอนุกรรมาธิการปฏิรูปการพิจารณากฎหมายดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็มีผู้ทรงคุณวุฒิแล้วเราก็ได้สอบถามผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับผู้มีส่วนได้เสียต่างๆเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าการจัดทำกฎหมายนี้เนี่ย นอกจากขาดการมีส่วนร่วมนะครับขาดการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะจากผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยยังอาจจะขาดเรื่องของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่จะให้ข้อมูลเข้าไปในช่วงระหว่างที่มีการร่างกฎหมายนะครับ นอกจากนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเราจะร่างกฎหมายดิจิทัลเนี่ย เราต้องคิดแบบดิจิทัลนะครับไม่ได้คิดแบบอนาล็อกนะครับไม่ได้คิดแบบอนาล็อก ก็อันนี้เป็นการศึกษาเบื้องต้นนะครับที่คณะอนุกรรมาธิการเนี่ยได้ ติดตามรับฟังแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาแต่ว่า เวทีวันนี้เนี่ยจะเป็นเวทีที่ เราได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียกว้างขวางนะครับก็จะถือโอกาสนี้เนี่ยรับฟังความเห็นของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายด้วยนะครับเมื่อวานเราก็ไปจัดเวทีที่เชียงใหม่นะครับร่วมกับสถาบันการศึกษาที่สอนทางด้านวารสารศาสตร์นิเทศศาสตร์4สถาบันด้วยกันก็ได้รับฟังแง่มุมมาเพิ่มเติมวันนี้ก็จะถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่เราจะได้ข้อมูลแล้วก็ข้อคิดเห็นจากท่านผู้มีเกียรตินะครับก็ผมขออนุญาต เริ่มแล้วก็เกริ่นนำประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณวสันต์มาก